ยายจะมัดผมก่อนเอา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 ขี้ขี้ไก่ยังไงนั่นขี้ไก่ได้นั่น สวัสดีค่ะ ไหนคุณยายสวัสดี สวัสดีค่ะ มาลูกมา เร็ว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  น้องเพชรจ๋า น้องเพชรอยู่ไหนเอ่ย
จะไปจะไปแจ้งความแล้ว
อ๋อจะไปจะไปจะขายของเหรอคะ มาเอามาทาให้ยายหน่อยมา มาทาเนี่ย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 ขายายแตกเนี่ยมามามา มามาทาให้หน่อยอุ้ย แตกเลยเนี่ยเห็นไหม อุ้ย ครีมทาให้หน่อยนะ เอามือมาพี่พลอยเอามือมา เอามือมาเอาเอาใส่ขายาย เลยนะเอาลูบด้วยนะเอาข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยนะคะ คุณยายจะพาทำนะ เห็นไหมว้าวนี่รูปอย่างนี้เอารูปรูปรูปหน่อยขอโทษนะยะขออนุญาตนะคะ รูปนั่นเห็นไหม สวยแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อืม มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย เรียกน้องเพชรมาช่วยมาช่วยหน่อยน้องเพชร
หน่อย
มาช่วยหน่อยมามามาเออมาช่วยหน่อยเร็วเร็ว
ตรงนี้
อืมมามามาช่วยตรงนี้หน่อยเนี่ยตรงนี้มามา
เฮ้ยเยอะ
ฮะ อะไรอะลูก อืมเยอะแล้วเอามาใส่มาใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยสองคนเอาหนูเอามือนี่ หนูใส่ตรงนี้ด้วยนี่ใส่ตรงนี้อ่ะเอาหนูลูบลูบลูบอ่า ลูบ คนละขานะ พี่พลอยขานี้นะ โอ้ยขาย้ายย้ายสีบงามจีน้องปะนี้เนาะ โอ้แตกไปพี่น้องเอ้ย ดึงผ้าห่มขึ้นพร้อม อ๋อทาตัวเองด้วยนั่น โอ้ย เอาเอาข้างนี้อะเอาข้างนี้พี่น้องเพชรน้องเพชรข้างนี้ น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋าช่วยพี่พลอยหน่อย มาช่วยพี่พลอยหน่อยเร็วมามาช่วยพี่พลอยหน่อยมือมา
ขาขา
จ้า ขา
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 อ๋อสงสัยขาใช่ไหมว้าย โอ้ยจอมหยุด
สี่
เย่เย่ <laughs> ลูบให้หมดเลยลูบขา ลูบขายายเนี่ยนี่มันมีดูมือพี่พลอย <laughs> นี่ ว้าย
นี่ขา
เอาทาแขนทาแขนให้ยายทาแขนให้ยายหน่อยเอาแขนด้วยค่ะ แขนให้ยายด้วย ทาหน่อยลูกทาหน่อย ทาแขนให้ยายหน่อย อืม อืม ไหนขาวยัง ขาวยัง โอ้แขน ทาแขนนะคะ อุ้ยหอมแหละไหนดูสิอุ้ยขาวขาวเลย
เอาเล
ขาวเลยไหนไหนไหนหนูสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะน้องเพชรสวัสดีค่ะก่อน
ย แป้งแป้งแป้ง
สวยๆยายบอกทำยังไง อ๋อแป้งทาแป้งด้วยเหรอ โอ้ยทาแป้งด้วยเหรอคะ
อืม อืม
ตรงไหน